สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแซ่บนัวครัวหญิงนุชจะพาไปสวนผักนะคะ อันบ่ได้มาโดนแล้วนะคะแต่ปีกายนี้เนาะ พามากับน้องนุ่นนะคะย่างไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ดอกไม้พอดีงามงามสีม่วงนะคะ บรรยากาศอึมครึมคือฝนสิตกนะคะ
เขาก็ยางขวางทางแล้ว
คือฝนสิตก เล็กน้อยคือหาวแท้ พุดาปลายทางนะคะ
แม่เบิ้ลสลัดอันนี้
ตอนนี้พวกเราก็ข้าม ทางรถไฟแล้วนะคะ ปิดประตูเกตด้วยนะคะ เปิดแล้วปิดทุกครั้งนะคะ เพราะว่า morning เพิ่นก็มาสวนด้วยกันแต่โอ้เปิดทางคนยาง
นี่กับตายังก็อย่าไปนี่
ยานงัวน่ะป้าเปิดต้นผักเสียนพี่น้อง ผักเสียนนะคะ
จะไปอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเด็ดยอดผักเสียนไปทำ เฮียก็มีห้อยคนเดี๋ยวจะได้นนหันบ่ แสดงว่ามีคนไทยนะคะ คนไทย
อืม
<laughs> มาเก็บผักเสียนคือกัน เห็นบ่พุ่นอะ สวยงามนะคะ พวกเราก็จะพายางนะคะ ต้นอันนี้อีหยังเนี่ย อ๋อต้นที่มันเป็นอันนั้นนะ
ผักกาด
ผักกะหล่ำมันเพื่อยังอันก่อนๆบ้านนี้เพิ่งกับปลูกแล้วนะคะ
บ้านเขาปลูกแล้ว
บ้านเฮากับปลูกนิดโอ้ยมันปลูกหมดแล้วเฮาก็บ่ได้ปลูกหยัง เฮาก็มานะคะมื้อนี้
เอาข้าวโพดมันนี่
ข้าวโพดป้าดาว ข้าวโพดข้าวเหนียวแล้ว
ข้าวโพดหวานเลย
ข้าวโพดหวานธรรมดานะ บ้านแม่ยายแจนแล้วก็ปลูก ส่วนนี้ว่าได้มาอีกเทื่ออยู่อันยะอยู่นี่ แม่ยายแจนแล้ววางนี่พุ่นน่ะ ของเฮาก็อยู่สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนบ้านหญิงนุชนะคะแล้วปลูกกันกระเทียมจนว่าสิได้เก็บแล้วพุ่นนะต้นหอมแล้วก็ปลูกแล้ว พุ่นนะผักกาดแล้วขึ้นได้ไปไกลนี่เนี่ยนุ่นๆส่วนนั้นนะ
ต้องมี
วันนี้แล้วปลูกไม่แล้วพุ่นนะ ส่วนนี้ก็โอ้ของต้นผักเสียนเนี่ยพุ่นนะ อ้วนซ้อนแท้วะ ผักเสียน แล้วปลูกแล้วเฮ็ดดินนี่
ก็อาจจะเป็นดอกอันนี้ก็ได้ที่จริงแล้วแต่
เห็นปะ บ้านนี้ก็ปลูกกันกระเทียมนะคะ กระเทียม ของเฮาข้างเขาก็หกกันเนี่ย ถึงแล้วนะคะสวนของเรานะคะ มีอีเลียไม่ได้มาโดนแล้วนะคะ
เพราะตอนนี้
บ่ได้มาโดนแล้ว
เฮ้ยแม่ว่าอันนี้
เฮ้อพวกเขา นี่ก็ถึงสวนพวกเราแล้วนะคะ
ปกติกำลังปรุง
อันนี้อันหมากอันยังกับกูสเบอร์รี่ ปีกายนี่หลายหลายนะคะเด้งเขาก็มีกระเทียมอยู่
แม่ปรุง
ให้ไปทวงมัน <laughs> นี่บอกพ่อปู่ว่าให้แม่ปลูกเสบอะไรวะ กะหล่ำพี่น้องบ่ได้มาโดนแล้วนะคะ พูดอะพ่อปู่บอกมาเก็บเอาเลย เพราะว่ามันแก่แล้ว มันแก่แล้วนะคะ บางต้นนี้มันจะมาสิออกกันนั่นแล้วเนี่ย มันจะออกดอกแล้วตัวเนี่ย มันแก่แห้งแล้วต้องตัดเอาเลยนี่เห็นบ่ มันแก่แห้งแล้ว แสดงว่าเราตัดไปเนี่ยเราดินี่พ่อปู่เราบ่ค่อยกินดอก เดี๋ยวเราเอานี่นะคะเพราะมันจะออกดอกแล้วนะ ตัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องจงไว้
นี่ดอกไม้
พ่อปู่เรามาตัดหญ้ามาขาหญ้านะคะ โอ้ดอกมันกำลังออกดอก พ่อปู่ปลูกต้นหอมแล้วแล้วว่าปลูกยามใดเนี่ย เอามาหญ้ามาลงแสดงว่าเราให้แม่ปลูกอันนี้บอกว่าเห็นบ่ เนาะสงสัยว่าเราปลูกต้นหอม ต้นหอมกำลังงามนะคะอย่างน้อยยินุกับสิพามาเฮ็ดลาบปีนี้นะคะ อันนี้แม่ย่าปลูกด้วยนี่คิดว่า หรือว่าเพิ่นได้ปลูก มาออกกำลังกายพะนำเอาขนมมากินสตรอเบอรี่ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้ว ต้นหอม อันนี้เราลง บ่แม่นนะ เราลง potato ใส่ potato น่ะแล้วว่านะ น้ำเฮาก็ มีเนี่ยนะคะฝนบ่ค่อยตกช่วงนี้ ปีกายนี่หญิงนุชปลูกผักกาดใส่นี่ละงามงาม อันนี้แม่ย่าปลูกอีหยังบ่นี่ เราเฮ็ดหยังนี่ ซื้อทางใด อิหยังนะ cucumber ว่าซั่นบักแตงนะคะแล้วพอบักแตงไว้ กำลังเกิดตุปูติปินะคะ ผู้ลางคนกำลังกินขนมเบื้องอยู่ นี่ก็คือ ปีนี้นะคะครั้งแรกของปีนี้นะคะที่หญิงนุชมาไทย สวนผักนะคะ เพราะว่า มันแรงมันร้อนเนาะมันพึ่งร้อนนะคะ ข้างล่างนี่จะเป็น ที่เก็บน้ำของเรานะคะ ล่องน้ำจากนี่นะคะ ไหลลงหัน
พี่กระต่ายบ่
กระต่ายบ่มันก็สิมีอยู่นั่นแหละในนี่ โอ้ยต้นนี้ดกสุดได้ยามมันเป็นหมากนะคะนี่ ต้นกูสเบอร์รี่นี่ สะระแหน่ก็ออกแน่นิดหน่อย เดี๋ยวเรามา
<laughs>
แม่นเฮ็ดแก้วเนาะ ว้าดหอม พ่อปู่ว่าปลูกยามใดวะ เฮาลักมาปลูกยามใดคือบ่เอิ้นเฮา แต่ว่าเราก็บอกอยู่ดอกว่าเราปลูก แล้วจะให้น้องนุ่นหักกะหล่ำนะคะ พ่อปู่ล่ะบ่เก็บ เขากินบ่เบิดดอกคือว่า มันเนี่ยจะว่าสิออกดอกแล้ว มาเอาหัวงามให้นุ่น <laughs> นุ่น มันสิหักหัวใดหัวนั้นก็สิได้มันเด้น่ะ
ถ้ามันสิออกแล้วดิ
จะว่าสิออกดอกติ
ออกแล้ว
มาเอาเพียนุ่นมาเอาน้ำงามเพียนุ่น วางไว้หั่นล่ะถุงขนมนุ่น
อันไหน
เพียงามเพียนุ่น มันกำลังจะหักหักเป็นบ่หรือว่าเอามีดปาด
เฮ็ดได้บ่ เอามีดปาด
มีดในพุ่นแล้ว หัวหักลองมึงดูล่ะ เออ
แข็งดิ
อีหลีบ่
แข็งแม่นมาลองเบิ่ง
อีหลีบ่นุ่น โอ
มันสิหัก้
ต้องเอามีดนะ
มันเหนียว
โอ้แข็งอีหลีว่ะ แข็งแข็งถ้าต้องเอามีดนะคะเดี๋ยวเอามีดก่อน
ไปเบิ่ง
นุ่นได้ บอกไปเอามีดมาปาดอันกะหล่ำนะคะ ได้ยังมานุ่น <laughs> ได้ใบเลื่อยมา เพราะเป็นหยังนะคะเพราะว่าเราบ่ได้เตรียมพร้อมเนาะ โอ้ยเป็นเด้ หักได้ปะงอด้วยเออนั่นน่ะ เอ้ยสำเร็จสำเร็จ เลื่อยหักมันออกน้ำเลือดนุ่น
อืม
งามปะ ผลงานนะคะ กินกับตำบักหุ่งปะ
อืม มันประโยชน์
อัน เอาไปเก็บไว้บังเกาไว้แล้วเราก็ ล็อกไว้แล้วนะลูก เดี๋ยวเราจะมา มันกะลำนะคะ หนักอยู่ด้วยล่ะ หนักอยู่หนักอยู่นะคะพูดอะ โลกกล้วยเด้อนี่เด้อ เพราะว่ามันแดดบางอาทิตย์ที่แล้วแดดแห้งจนว่าแบบมันจะไหม้นะคะ เหลืออยู่3 อัน ถ้าเสียเอาไปเดี๋ยวนุ่น เนี่ย โอ้ยแซ่บด้วยนี่ นี่นะคะ กะหล่ำเนาะอันนี้แซ่บเลยล่ะนี่ ถ้าเฮาสิปล่อยมันออกดอกเดี๋ยวนุ่น ออกดอกก็แซ่บด้วยนุ่นจังซี้ เห็นปะอ่อนๆกะหล่ำนะคะ แซ่บจังซี้ให้มันออกรสมันค่อยแซ่บ เห็นปะ เนี่ยแซ่บมากเลยล่ะเนี่ย ให้มันตกรถฝนเนาะโอ้ยหอยทากพูดอะ หอยทากสิกินมันเบิดตัวน่ะ บานปะ โอ้ยนี่ของดีเลยล่ะนี่ของดี หารู้ไหม พุ่นน่ะพี่น้องของแซ่บ
อันนี้รูปแบบ
รูปแบบ
มันคือดอกไงแล้วดอกไป
นี่ของแซ่บนะคะ ของแซ่บเลยล่ะนี่ไอไปผัดน้ำมันหอย เอาไปกินสดก็แซ่บ มีอีกบ่ น่ะ นี่อันนี้ คุณอาจจะมาออกบ่แล้ว มันออกยอดตัวเนี่ยเนาะ โอ้ยแซ่บตัวเนี่ยจังซี่ แต่ว่าเอาเลื่อยไปเก็บแล้วนะคะ มันเป็นหยังให้มันออกรส มันออกยอดจังซี่ เสร็จละ นี่นะคะทุกคน นี่จังซี่นะคะ แซ่บนะคะนี่แบบนี้ อ่อนๆนะคะงามมากเลยเอามาแต่ต้นกะหล่ำนี่เห็นบ่ มันบานออกเบิดเราจะว่าทั้งยอดออกมานะ วันนี้เราก็เก็บผัก จากสวนของเรานะคะ อันนี้ต้นอิหยังบ่นี่ โอ้ยผักอันก็ยังขึ้นช่ายนี่แม่ มึงดมมึงดู
เป็นผักเฮาตอนเกิดจากปีที่แล้ว
หอมเลย หอมหอมพาสลีย์
บ่
คิดว่าพาสลีย์นะคะอันนี้ผักเราปีกายนี้
กำลังเกิดอยู่
กูสเบอรี่อันมันจะหักเลยนั่น กูสเบอรี่นะคะทุกคนกำลังเป็นหน่วยนะคะอีก2 อาทิตย์นี้ห่อเกลือมาได้เลยผู้ใดข้างในผู้ใดนู่น
เงิน
ห่อแก้วมาได้เลยนะคะอีก2 อาทิตย์
จะหันไม่นอน
ผู้ใดกำลังเป็นหน่วยกักสากนะคะ ห่อแก้วปลาแดกมาได้เลยเฮาพริกผงสำหรับวันนี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชขอลาไปก่อนฝนตกห้ามแล้วนะคะ ขอบคุณบ๊ายบายขอบคุณค่ะ